ที่สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายพลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 เป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและพิธีสวนสนามเนื่องในวันนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา 2568 โดยมีพันโทปณิธานจตุรโพผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 37 คณะนายทหารผู้บริหารสถานศึกษาครูฝึกและนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน สำหรับพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนและพิธีสวนสนามเนื่องในวันนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา 2568 ในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความมีระเบียบวินัยความอดทนความเข้มแข็งความสามัคคีและความพร้อมเพรียงของนักศึกษาวิชาทหารตลอดจนเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมอันห้าวหาญของยุวชนทหารผู้เสียสละเพื่อปกป้องประเทศชาติในอดีตซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่นของเยาวชนที่พร้อมจะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตต่อไป อีกทั้งแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือและความตั้งใจในการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาวิชาทหารให้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพทางด้านวินัยความรู้และจิตสำนึกต่อสังคมและประเทศชาติ